เส้นทางลูกรังสายนั้นวกวนเข้าไปในป่าโปร่ง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยแน่นทึบไปด้วยไม้ป่านานาพันธุ์ ทั้งประดู่ตะเคียนแดงและมะค่าโมงอันเป็นไม้มีค่า แล้วยังมีไม้ล้มลุกและพุ่มหนามเครือเถาอีกมากมายหลายร้อยชนิด กาลเวลาซึ่งเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลาย ได้เปลี่ยนสภาพป่านี้ไปโดยสิ้นเชิง บัดนี้สิ่งที่เหลือก็คือตะแบกต้นคดงอลำต้นบิดเป็นเกลียวใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ สลับอยู่ตามต้นยางแคระแกรนในดงหญ้าคาสูงท่วมหัว เวลาเพียง3 ปีที่บริษัทของเฒ่าแก่วิชัยเข้ามาทำไม้ ได้ทำลายป่าสามพรานลงจนหมดสภาพ เปรียบป่านี้เป็นคน เมื่อก่อนเธอก็คือหญิงสาวพรหมจรรย์ มีแต่ความบริสุทธิ์ผุดผ่องและอิ่มเอิบ แต่ทว่า ปัจจุบันเธอได้ถูกกระทำชำเราเสียจนทรุดโทรม หมดสิ้นเรี่ยวแรงและความหวัง เหลือเพียงร่างกายที่ผ่ายผอมและเน่าเหม็น อยู่ไปเพียงเพื่อรอวันตาย ที่ถูกหยิบยื่นให้โดยฆาตกรใจทมิฬผู้เต็มไปด้วยกิเลสและความโลภที่สุมอยู่เต็มหัว รถซุงหลายคันแล่นตะบึงมาบนเส้นทาง ตะกุยฝุ่นสีแดงฟุ้งตลบอบอวน ต้นไม้ที่หลงเหลือยืนต้นอยู่สองข้างทางอย่างเหงาหงอย ใบเหี่ยวเฉาหนาเตอะไปด้วยฝุ่นจนมองไม่เห็นสีเขียว ที่ราบกว้างซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นดงยางและตะเคียนขนาดมหึมา บัดนี้แปรสภาพเป็นกระท่อมหลังเล็กหลังน้อยผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ด เด็กเล็กๆหลายคนไม่มีผ้าผ่อนติดกาย ที่โตขึ้นมาก็มีเพียงกางเกงและผ้าถุงขาดวิ่น วิ่งเล่นอยู่เกลียวกราว แต่ละคนมีสภาพไม่ต่างอะไรกับเศษขยะ ยามมีรถซุงหรือคนแปลกหน้าผ่านมาก็พากันวิ่งหลบด้วยความหวาดกลัว ไม่มีนักสังคมสงเคราะห์คนใดมีโอกาสช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ ทุกคนเกิดและเติบโตขึ้นมาในดงไม่รู้จักแม้แต่โรงเรียน พ่อแม่หรือก็ไม่มีเวลามาใส่ใจ เพราะต้องดิ้นรนเพื่อปากท้องจนตัวเป็นเกลียว ข้าวปลาอาหารก็มีเพียงประทังความหิวไปวันๆตลอดเวลาที่ป่าเตียนลง ผู้คนมากมายจากทั่วสารทิศ ที่มากเป็นพิเศษก็คือจากแผ่นดินที่ราบสูง ต่างแห่กันเข้ามาจับจองถากถางทำไร่ ทุกคนพากันอาบเหงื่อต่างน้ำพลิกฟื้นผืนป่าขึ้นมาเป็นไร่ โดยมีความหวังว่าเมื่อป่าเตียน รัฐบาลคงจะมอบสิทธิ์ในการทำกินให้ หารู้ไหมว่า ที่ดินทุกตารางนิ้วในป่านี้ได้ถูกจับจองโดยนายทุนจนหมดสิ้นแล้ว เมื่อไรที่ป่าเตียนเมื่อนั้นแหละเจ้าของที่จะปรากฏตัวขึ้นทันที ไม่มีใครกล้าขัดขืนและปฏิเสธ เพราะคำตอบคือลูกปืนโดยหาตัวคนยิงไม่ได้ ชาวบ้านซึ่งยากจนอยู่แล้วจากถิ่นเดิมอุตส่าห์บากหน้ามาหาที่ใหม่ ก็ไม่ต่างอะไรกับหนีเสือป่าจระเข้ เท่ากับมาช่วยถางป่าให้เขาเปล่าๆเสร็จแล้วก็ต้องซื้อหรือเช่าเขาทำเป็นรายปีอีกที ความเจ็บปวดที่คนพวกนี้ได้รับเกินกว่าจะพรรณนาได้ อากาศยามบ่ายในป่าร้อนจัดเพราะไร้ร่มเงาไม้ใหญ่มาดูดซับและกรองแสง เสียงนกกาทั้งนกเขาเปล้าและกะลิงกะราง ลดน้อยถอยลงจนแทบไม่ได้ยินอีกต่อไป ลุงหนูเดินแบกปืนแก๊ปลัดเลาะมาตามลำห้วยซึ่งเหลือน้ำอยู่ไม่มากนัก ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเพื่อหากับข้าว ถ้าเป็นเมื่อก่อนคงไม่ต้องออกมาไกลขนาดนี้ เพียงทอดแหในวังน้ำข้างบ้านก็ได้ปลาใหญ่ๆจนกินไม่ไหว หรืออยากกินสัตว์บกก็มีให้ยิงทั้งเก้งทั้งกวางและหมู เพียงไม่ห่างจากบ้านเท่าใดก็ได้ยิงแล้ว ตกมาถึงวันนี้ ในวังน้ำนั่นปลาเล็กปลาน้อยก็แทบไม่เหลือ แม้แต่จระเข้ที่ว่าดุร้ายยังมีมือดีล่าออกไปขายจนหมด นึกถึงภาพของวันเก่าๆแล้วเหมือนกับความฝัน วันนี้ในยามที่ป่าเตียนลงและผู้คนมากขึ้น เดินแบกปืนบุกดงมาค่อนวันแล้ว ยังไม่เจอสัตว์ที่พอจะล่าได้สักตัวเดียว นึกแล้วละอายใจที่พรานเก่าแก่อย่างตัวเองจะต้องกลับบ้านมือเปล่า เที่ยงกว่าขณะหยุดพักกินข้าวกลางวัน ชะนีแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งมีลูกอ่อนเกาะติดอกห้อยโหนยอดไม้ผ่านมาเหนือหัว ลุงหนูนั่งมองมันเงียบๆด้วยความเอ็นดู นึกดีใจที่ไม่มีคนอื่นมาเห็นเข้าไม่เช่นนั้นแล้วชะนีแม่ลูกคู่นี้คงไม่แคล้วถูกยิงลงมาย่างกินอย่างไม่ต้องสงสัย นึกแล้วอนาถใจที่ผู้คนยุคนี้ล่าสัตว์โดยไม่มีกติกาใดๆทั้งสิ้น ทุกคนแทบจะเหมือนกันหมด คือยิงทุกอย่างที่ขวางหน้า ไม่มีใครสนใจว่ามันจะสูญพันธุ์หรือไม่ ทั้งตัวเมียท้องแก่หรือแม่ลูกอ่อนไม่มีการยกเว้น นึกถึงตัวเองอยู่ป่ามาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ไม่เคยยิงสัตว์ตัวเมียหรือแม่ลูกอ่อนเลยสักครั้ง แต่มาคิดอีกทีก็น่าเห็นใจคนพวกนี้ เพราะปากท้องที่หิวโหยในยามไม่มีอะไรกิน เจออะไรก็ต้องเอาไว้ก่อน เมื่อความหิวมากขึ้น คุณธรรมก็ลดน้อยลงเป็นธรรมดา พอจะมองเห็นอนาคตของป่านี้ได้ชัดเจนรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ มันรวดเร็วและยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คนตัวเล็กๆอย่างแกจะแก้ไขได้เสียแล้ว เลาะขึ้นเนินแล้ววกลงสู่ลำห้วยอีกครั้ง หาเด็ดยอดผักน้ำและผักกูดป่าติดมือมาหอบใหญ่ บางครั้งก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม อาหารที่กินแต่โปรตีนจากเนื้อสัตว์เป็นส่วนใหญ่ ต้องกลายมาเป็นผักมากขึ้น นานๆจึงมีเนื้อสัตว์สักครั้ง เดินมาตามด่านเก่าได้สักพัก พอจะก้าวข้ามขอนไม้ก็รู้สึกผิดสังเกต เพราะมีกิ่งไม้สดถูกหักไว้ใหม่ๆ สอดสายสายตาสำรวจดูให้แน่ใจ แล้วก็เห็นเชือกเส้นเล็กๆขึงขวางทางด่านอยู่เลยเข้าไปในพุ่มไม้ มันคือปืนผูกหรือจั่นห้าว คนที่ผูกคงหวังดักชะมดหรือเม่นที่พอจะหลงเหลืออยู่บ้าง นึกแล้วอดเสียวสยองไม่ได้ เพราะถ้ามัวแต่เดินเพลินไปเตะเอาเส้นเชือกเข้า มีหวังข้อเท้าข้างใดข้างหนึ่งต้องเหวอะหวะ เคยมีคนในป่าหลายรายโดนเข้าถึงกับต้องตัดขาทิ้ง เพราะลูกปืนที่อัดกันเองมีทั้งเศษเหล็ก ตะปูและน็อตสนิมเขลอะ นึกแช่งด่าคนทำในใจที่เอาแต่ได้ ไม่คำนึงถึงว่าคนอื่นจะมาโดนเข้า ป่าใหญ่เคยสงบร่มเย็น ชักจะไม่ปลอดภัยขึ้นทุกที นึกถึงเมื่อครั้งแถวนี้ยังเป็นป่าดงดิบ เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ทั้งเสือ ช้าง และอสรพิษนานา แต่กลับเดินป่าด้วยความสบายใจ ไม่ต้องมาระวังตัวทุกฝีก้าวเช่นนี้ กลับรู้สึกปลอดโปร่งและอบอุ่นเสียด้วยซ้ำเมื่ออยู่ท่ามกลางป่าดิบ ที่ไม่มีใครย่างกรายเข้ามา อย่างน้อย สัตว์มันก็ไม่เคยมีเล่ห์เหลี่ยมและกลโกงอย่างมนุษย์ กลับมาถึงบ้านเมื่อตะวันใกล้จะลับยอดไม้ เห็นลูกและเมียกำลังเก็บข้าวโพดที่ตากไว้บนลานหลังบ้านอย่างขมักเขม้น ลำพังอาชีพหาของป่าอย่างเดียวไม่พอกินเสียแล้ว ในเมื่อป่าไม่เป็นป่าอีกต่อไป กำลังจะเดินไปดูพืชผักที่ปลูกไว้หลังบ้าน ไอ้เมฆก็เห่าลั่นขึ้นที่หน้าประตูรั้ว พอหันไปดูก็เห็นทิศช่วยเพื่อนเกลอที่ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่ปางไม้ของบริษัทข้างใน เดินอ้าวเข้ามา พี่หนู ได้ข่าวตาอยู่หรือยัง ทิศช่วยร้องถามมาแต่ไกล ตาอยู่ทำไมหรือ ตาอยู่โดนยิงตายแล้วเมื่อคืนนี้เอง อ้าว ใครไปยิงแกล่ะ แกไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครเขานี่ โธ่แล้วลูกเมียจะทำอย่างไรกัน ทิศช่วยก้าวขึ้นมานั่งบนแคร่ข้างบ้านพูดต่อว่า แกเพิ่งได้ปืนมาใหม่ หลังจากตามไปล้มกระทิงได้ทางคลองกิ่วโน่น ข่าวว่าแกขายทั้งเนื้อทั้งเขาได้ตั้งหมื่นกว่า เลยไปซื้อปืน5 นัดมากระบอกหนึ่ง เมื่อคืนแกไปขัดห้างอยู่ที่เขาคลองพลูคนเดียว พอรุ่งเช้าก็มีคนไปเห็นเป็นศพเสียแล้ว มันส่องด้วยปืนแก๊ป ปืนใหม่ของแกก็หายไปด้วย ทิศช่วยเล่าอย่างตื่นเต้น ดูสิ มันทำกันได้ลงคอ แกอุตส่าห์ทำกินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย มายิงแกตายเพื่อจะแย่งปืนไปใช้ ข้าว่ามันต้องเป็นคนในดงเรานี่แหละ ลุงหนูออกความเห็น ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เพราะในดงตอนนี้ผู้คนมันมากหน้าหลายตา จนไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว คดีฆ่ากันตายก็เกิดไม่เว้นแต่ละวัน อ้าวทิดช่วยเป็นยังไงวันนี้มาถึงนี่ ป้านินร้องทักทิดช่วย อย่าเพิ่งรีบกลับนะกินข้าวเย็นด้วยกันก่อน เดี๋ยวข้าจะยำหัวปลีของโปรดให้กิน อยู่คุยกับข้าสักคืนเถอะวะ กำลังเหงาๆอยู่ ข้ามีเรื่องจะคุยกับเองเยอะเลย ลุงหนูขยันขยออีกคน เอา อยู่ก็อยู่ ตอนนี้ที่ปางก็มีแต่เรื่องยุ่งทุกวัน ไอ้พวกหนุ่มๆมันเอาแต่กินเหล้าแล้วก็หาเรื่องกันเป็นประจำ ทิดช่วยสายหน้าระอาใจ หลังอาหารคืนนั้นลุงหนูกับทิดช่วยนั่งสูบยาคุยกันอยู่บนชานกระท่อม ตอนหนึ่งทิดช่วยบอกว่า ไม่ไหวเฒ่าแก่เล่นแบบนี้ไปเรียกคนเข้ามาถางป่าเต็มไปหมด มีทั้งคนดีคนชั่ว สามพรานตอนนี้นอกจากจะเป็นบ้านป่าแล้วยังเป็นเมืองเถื่อนอีกด้วย วันๆมีแต่เรื่องปล้นจี้ตีชิง ตัวเฒ่าแก่เองมันไม่เดือดร้อนด้วยนี่ สงสารแต่ชาวบ้านพวกนี้ไม่รู้อะไร ถูกเขาหลอกให้มาถางป่า พอป่าเตียนเขาก็ยึดคืน อยากทำก็ต้องเช่า เจ็บปวดจริงๆ คนเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้มันมีความสุขได้อย่างไรข้าอยากจะรู้นัก ฉันก็เห็นเขามีความสุขดีนี่ เงินทองข้าทาสล้อมหน้าล้อมหลัง คนที่ไม่มีความสุขก็คือคนอย่างพวกเรานี่สิ ได้ค่าจ้างเงินเดือนก็ไม่พอกิน เขายกที่ให้ทำกินอยู่20 ไร่ปลูกอะไรก็ไม่ได้ผล ได้ข่าวว่ายกให้พี่หนูด้วยไม่ใช่หรือ เขาก็ว่าอย่างนั้นแหละ ไม่ได้มีสัญญาอะไรหรอก นี่ข้าก็ให้ลูกเมียลงข้าวลงมันไปก่อน ปล่อยไว้เดี๋ยวคนอื่นมาแย่งไปอีก ใจข้าน่ะไม่อยากอยู่เลย เองก็เห็นแล้วว่ามันวุ่นวายแค่ไหน ลุงหนูพูดแล้วถอนหายใจ ฉันเห็นใจพี่หนูจริงๆ ไอ้พวกนี้ก็เหลือเกินหากินไปวันๆก็จะแย่อยู่แล้วยังริเล่นการพนันกินเหล้าติดยาสารพัด ไม่มีเงินเข้าก็จี้ปล้น นี่วันก่อนรถน้ำปลาก็โดนปล้น ต่อไปคงไม่มีใครกล้าเข้ามาขายอะไรอีก ไอ้พวกลูกน้องเฒ่าแก่ที่ปางของเองนั่นแหละตัวร้ายทีเดียว มันถือว่ามีบารมีลูกพี่คุ้มหัวเลยห้าวใหญ่ ลูกเขาเมียใครมันจ้องจะฉุดเขาอยู่เรื่อย สักวันเถอะชาวบ้านเขาทนไม่ไหวลุกฮือขึ้นมาเหยียบมันให้แบนติดดินเสียทีก็ดี ฉันก็คอยห้ามมันอยู่เรื่อยแหล้ว เห็นว่าอยู่ปางเดียวกันเป็นเด็กรุ่นน้องรุ่นลูก แต่มันก็ไม่ค่อยจะเกรงฉันหรอก เมาขึ้นมาก็หาเรื่องแขวะฉันอยู่เรื่อยเหมือนกัน แย่จริงๆ ทิดช่วยบ่นอย่างท้อแท้ คืนนั้นสองเพื่อนเกลอต่างวัยนั่งคุยกันจนดึกดื่น รุ่งเช้ากินข้าวอีกมื้อแล้วทิดช่วยจึงได้ลากลับ ช่วงที่ถนนลูกรังตัดเข้าสู่ป่า เป็นแนวขนานกับลำห้วยไปเกือบกิโลเมตรมีบ้านเรือนหนาแน่นกว่าละแวกอื่น ท่ามกลางบ้านเล็กกระท่อมน้อยนั้น มีบ้านหลังหนึ่งใหญ่กว่าเพื่อน นอกจากมุงสังกะสีเป็นเงาวับแล้วหน้าบ้านยังเปิดโล่งเป็นร้านขายของสารพัด ร้านเดียวของหมู่บ้านในดงแห่งนี้อีกด้วย สินค้าจำเป็นอีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือเหล้า มานั่งสองข้างของร้านมีขาเหล้านั่งดวดอยู่เป็นประจำ บ้านป่าไกลแสงสีอย่างนี้ไม่อาจจะหาความบันเทิงที่ไหนได้ ค่ำลงถ้าไม่เข้ามุ้งนอนพวกผู้ชายก็ไม่พ้นมานั่งกินเหล้า กินกันไปกินกันมาเมาเข้าก็ตีกันเสียบ้าง จนเป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้ว ปลิงเจ้าของร้านเป็นลูกน้องเถ้าแก่จึงมีบารมีพอตัวอย่างน้อยก็ไม่มีใครกล้ามาตั้งร้านแข่ง เคยมีคนอวดศักดาเหมือนกันแต่อยู่ได้ไม่นานก็ต้องเลิก เมื่อโดนลูกปืนยิงทะลุฝาบ้านบ่อยเข้าก็ต้องย้ายหนี ร้านของปลิงจึงขายดีเป็นเทน้ำเทท่าโดยเฉพาะเหล้า ค่ำวันนี้ที่ร้านของปลิงมีผู้คนพลุกพล่านตามเคย ที่โต๊ะม้านั่งทำด้วยปีกไม้ข้างร้าน มีคอเหล้านั่งกันอยู่เต็ม เป็นลูกน้องของเถ้าแก่เสียโต๊ะหนึ่ง แก้วเดินเข้ามาซื้อน้ำมันก๊าซสำหรับจุดตะเกียง เสร็จแล้วจึงรีบกลับเพราะกลัวจะมืดเสียก่อน แต่พอเดินไม่ทันจะพ้นร้านก็มีเสียงใสๆทักขึ้น อ้าวพี่แก้วจะรีบไปไหน มาซื้ออะไรนะ แก้วเหลียวไปมองแล้วก็เห็นพิมพ์ เด็กสาวที่ตามพ่อแม่เข้ามาทำไร่ได้ไม่ถึงปี พิมพ์เป็นเด็กสาวที่จัดได้ว่าสวยคนหนึ่งสนิทกับแก้วเป็นอย่างดีเพราะทำไร่อยู่ไม่ห่างจากกระท่อมของลุงหนูนัก มาซื้อน้ำมันก๊าซนะสิ จะรีบกลับละแม่คอยกินข้าวอยู่ พิมพ์ล่ะมากับใครแก้วถาม มากับพ่อ เดี๋ยวกลับพร้อมกันสิพี่แก้ว พ่อกำลังสั่งของอยู่เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว พิมพ์มากับพ่องั้นพี่กลับก่อนนะ มืดแล้วที่บ้านไม่มีน้ำมันจุดตะเกียง ไปแล้วนะ พูดจบแก้วก็รีบเดินออกมาจากร้าน แต่ยังไม่ทันพ้น ขอเหล้าในกลุ่มลูกน้องเถ้าแก่คนหนึ่งก็ร้องเรียกขึ้นว่า จะรีบไปไหนกันไอ้หนุ่ม น่ามีสาวร้องทักแล้วยังทำเป็นเล่นตัวอีก มา มานั่งกินเหล้ากันก่อน ไม่ละครับ ผมจะรีบกลับเอาน้ำมันไปให้แม่จุดตะเกียง แก้วตอบปฏิเสธอย่างสุภาพ อะ ปฏิเสธหรือ คนอย่างข้าเรียกใครกินเหล้าแล้วห้ามปฏิเสธรู้ไหม มา มานั่งกินเสียดีๆ ลูกน้องเฒ่าแก่ที่ชื่ออ้วนสำทับแบบขู่ๆ แก้วเห็นท่าไม่ดีจึงยกมือไหว้อย่างนอบน้อมและบอกว่า ขอโทษครับ ผมต้องรีบกลับจริงๆเชิญพี่ตามสบายเถอะครับ กล่าวจบก็รีบเดินหนี แต่อ้วนกลับถลันเข้ามาคว้าไหล่ไว้ อารามตกใจแก้วจึงผลักโดยแรงเล่นเอาอ้วนซึ่งเมาจนทรงตัวแทบไม่อยู่เซแซดแซดเกือบหงายหลัง ไอสัตว์นี่มึงจะสู้กูหรือวะ กูเรียกมึงกินเหล้าดีๆตายซะเถอะ โดยไม่คาดคิด อ้วนชักปืน.45ออกจากเอว ยกขึ้นเล็งใส่แก้วทันที แก้วตกใจแทบสิ้นสติเนื้อตัวเย็นเฉียบไปหมด เมื่อมองเห็นมัจจุราชอยู่แค่เอื้อม เวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วินาทีแต่รู้สึกว่ามันนานแสนกับแสนกัน จนกระทั่ง ปืนในมืออ้วนกระเด็นไปเพราะแรงตบจากเบื้องหลัง อ้วนสะบัดมือด้วยความโกรธจัด หันขวับไปทันที ตั้งใจจะขยี้คนขัดขวางให้แหลกคามือ ใครวะ มาขวางทางปืนกู อ๋อพี่ช่วยหรือ อยากจะลองใช่ไหมล่ะเอาสิ ทิดช่วยซึ่งเข้ามาช่วยแก้วไว้ได้ทันพอดี รู้ความบ้าเลือดของไอ้อ้วนได้ดีจึงถอยหนีพร้อมกับร้องว่า อย่านะอ้วนขอทีเถอะ ไอ้แก้วนะมันหลานข้านะอย่ามีเรื่องกันเลย พี่ช่วยทำอย่างนี้หมายความว่ายังไง มาตบปืนฉันเสียกระเด็นแล้วยังมาขออีกหรือ จะรุม2 ต่อ 1หรือไง เอาเลยเข้ามาเลย อ้วนปรีเข้าหา เฮ้ย บอกว่าอย่านะอ้วนอยู่ปางเดียวกันแท้ๆ ไอ้นี่พูดไม่รู้เรื่อง ทิดช่วยพูดไปถอยไป จนพรรคพวกเข้ามาฉุดอ้วนแยกออกไปเสียทางหนึ่ง เรื่องจึงได้สงบไป แก้วรีบกลับมาเล่าเรื่องให้ลุงหนูฟังด้วยความตื่นเต้น ลุงหนูถึงกับอึ้งไป เมื่อรู้ว่าลูกชายเพิ่งเฉียดความตายมาหยกๆมันชักจะมากไปแล้วไอ้พวกนี้ ขนาดทิดช่วยคนปางเดียวกันมันยังไม่เกรง ต่อไปนี้เองระวังตัวให้ดีไอ้แก้ว ไปไหนคนเดียวอย่ากลับค่ำมืดเป็นอันขาด ลุงหนูเตือนลูกชายด้วยความห่วงใย ส่วนป้านินนั้นกลับมีอาการหนักขึ้นไปอีก ตอนนี้ห้ามเองออกจากบ้านนะไอ้แก้ว ข้าว่ามันคงหวงอีพิมพ์ด้วยเพราะเห็นมาสนิทกับเอง ไม่ได้หรอก เรื่องแบบนี้ฆ่ากันตายมานักต่อนักแล้ว ฉันไม่มีอะไรกับมันนี่แม่ก็ทักทายกันตามประสาคนบ้านใกล้เรือนเคียงเท่านั้น แก้วปฏิเสธ เออนั่นแหละ มันจะไปรู้เหรอ คนมันอันธพาลก็ขวางไปหมดแหละ พยายามหลีกมันไว้ให้ห่างเชียวนะ ป้านินกำชับด้วยความเป็นห่วง ทุกวันรถยังคงบรรทุกไม้ซุงขนาดใหญ่ออกจากป่ามารวมหมอนไว้ที่ลานกว้างของบริษัท ถัดจากร้านของปลิงออกไป ผู้คนมากมายยังคงหลั่งไหลเข้ามาจับจองถางป่าปลูกมันปลูกข้าวโพดเต็มไปหมด ป่าหญ้าที่เคยรกรุงรังเพียงไม่เห็นเสียไม่กี่วัน ผ่านมาอีกทีก็จำไม่ได้เสียแล้วเพราะมีกระท่อมผุดขึ้นแทนที่ ยิ่งป่าเตียนลงเท่าไหร่ ก็หมายถึงที่ดินของเถ้าแก่กว้างออกไปเท่านั้น ลุงหนูรู้สึกอึดอัดเต็มทีกับสภาพเสื่อมทรามของป่าแห่งนี้ แต่ไหนแต่ไรมาแล้วที่พอใจจะต่อสู้กับธรรมชาติและสัตว์ร้ายอย่างยุติธรรม แต่ทนไม่ได้จากการเบียดเบียนจากมนุษย์ด้วยกันเอง จึงเริ่มมองหาทางหนีทีไล่เพราะอยู่ไปก็ไม่มีความสุข บ่ายวันหนึ่ง ขณะกำลังผ่าฟืนอยู่หน้าบ้าน ทิดช่วยก็โผล่หน้าเข้ามาริมรั้ว เกิดเรื่องอีกแล้วพี่หนู อะไรอีกล่ะ อ๋อขอบใจมากโว้ยช่วย ที่ช่วยชีวิตไอ้แก้วไว้ ถ้าไอ้แก้วเป็นอะไรไปข้าก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน มันต้องแหลกกันไปข้างหนึ่ง ไอ้ลูกน้องเถ้าแก่นี่มันชักจะใหญ่คับป่าขึ้นทุกทีแล้วนะ นี่อีแตนลูกทิดมีถูกฆ่าตายอีกคนแล้ว ทิดช่วยพูดยังไม่หายตื่นเต้น มันไปซื้อของแล้วหายไปตั้งแต่เมื่อคืน รุ่งเช้ามีคนไปเจอเป็นศพแล้ว มันโดนข่มขืนเสียยับเลย น่าสงสารมันเด็กนิสัยดีเสียด้วย อะไรกันอาช่วย อีแตนนะหรือถูกฆ่าตาย โถไม่น่าเลยแตนเอ้ย แก้วรำพึงด้วยความเสียใจ พอจะรู้ตัวคนฆ่าไหมล่ะ ลุงหนูถาม พี่หนูอย่าเอ็ดไปนะ ฉันว่าต้องเป็นไอ้อ้วนแน่เลยเพราะมันตามจีบอยู่ทุกวัน แต่เด็กมันไม่เล่นด้วยแถมด่าเข้าให้อีก ทิดช่วยเผยเหตุการณ์ระทึกต่อไปว่า คืออย่างนี้นะ เมื่อคืนฉันกลับบ้านค่ำเดินผ่านตรงโค้งที่มีหญ้ารกๆฉันเห็นไอ้อ้วนมันเดินเหงื่อโซมออกมา เห็นฉันเข้ามันตกใจจนผงะเลยล่ะ ฉันไม่รู้อะไรก็ร้องทักมันไปตามปกติ มารู้เรื่องเอาเมื่อเช้านี้เอง เรื่องมันเข้าเขากันเหลือเกิน แล้วนี่มีใครไปแจ้งตำรวจหรือยังล่ะ ลุงหนูถามอีก ทิดมีมันรีบจ้างรถเข้าไปแจ้งความแล้ว น่าสงสารมันมีลูกสาวอยู่คนเดียวหน้าตาดีเสียด้วย เดี๋ยวบ่ายๆตำรวจคงจะเข้ามาถึงละมั้ง ถ้าไม่มีพยานหลักฐานก็จับใครไม่ได้อีกตามเคย กี่คดีมาแล้วเคยจับคนร้ายได้ที่ไหน ข้าละระอาจริงๆลุงหนูบ่น แต่คดีนี้ถ้าตำรวจมาสอบฉัน ฉันจะเปิดโปงให้หมดเลย เอามันเข้าคุกเสียบ้างอยู่ไปก็รกแผ่นดินไอ้คนพันนี้ ทิดช่วยยืนยัน เองอย่าเอ็ดไป มันอันตราย แค่นี้เองก็ต้องระวังตัวให้ดีแล้ว เพราะถ้ามันฆ่าจริง มันก็ต้องระแวงเองแล้วล่ะ บอกตรงๆข้าเป็นห่วงเองจริงๆ คืนนี้นอนกับข้าที่นี่เสียดีกว่า ลุงหนูเป็นห่วงเพื่อนเกลือจนออกนอกหน้า ขอบใจพี่หนู ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ระวังตัวตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะมีข่าวว่าคนอื่นมันก็อยากได้ที่ดินที่เถ้าแก่ให้ฉันอยู่เหมือนกัน ถ้าฉันเป็นอะไรมันก็เอาแน่ เพราะมันก็พวกไอ้ลูกจ้างเถ้าแก่ด้วยกันนี่แหละ ฉันก็สั่งลูกเมียไว้แล้ว ว่าถ้าฉันไม่อยู่ก็ให้กลับไปอยู่บ้านเดิมกัน มาอยู่ในป่าในดงอย่างนี้ไม่ไหวหรอก เอฉันต้องกลับเสียทีละ จะไปช่วยดูทิดมีมันด้วย สงสารมัน ป่านนี้ตำรวจอาจจะมาแล้วมั้ง ทิดช่วยกล่าวจบก็รีบเดินออกไป เดี๋ยวเย็นๆข้าจะไปด้วยคน เอ็งไปก่อนเถอะ ลุงหนูเดินออกไปส่งเพื่อนเกลือที่ปากทางเข้าบ้าน มองดูร่างของเพื่อนรักที่เดินห่างออกไป จนลับไปจากสายตาด้วยความห่วงใย ดวงตะวันคล้อยต่ำลงใกล้จะลับยอดไม้ ท้องฟ้าเป็นสีแดงระเรื่อหม่นหมองไม่สดใส เพราะหมอกแดดกระจายอยู่เต็มท้องฟ้า นกกาหลายชนิดเริ่มบินกลับรวงรังเป็นทิวแถว เมฆหัวสีดำทะมึนเริ่มโผล่ขึ้นจากขอบฟ้าดูราวกับปีศาจ ลุงหนูเหม่อดูท้องฟ้าแล้วเกิดความเหงาขึ้นมาอย่างประหลาด กลับขึ้นกระท่อมตั้งใจว่าจะออกไปดูตำรวจชันสูตรศพ และคอยช่วยเหลือทิดมีเสียหน่อย ไหนๆก็เป็นคนในดงเหมือนกัน ยามเจ็บไข้เดือดร้อนก็ต้องช่วยเหลือกัน กำลังคว้าผ้าขาวม้ามาเคียนพุง ทันใดนั้นไอ้เมฆก็เห่าลั่นขึ้นที่ปากทาง ลุงหนู อยู่หรือเปล่า ดูหมาด้วย เสียงคนแปลกหน้าร้องให้ช่วยไล่ไอ้เมฆที่เห่าอย่างดุเดือด เดี๋ยว ใครนะ ลุงหนูรีบลงไปไล่หมา อ้าวไอ้ชม เป็นยังไงวะหน้าตาตื่นมาเชียว เร็วเข้าเถอะลุงหนู น้าช่วยถูกยิง ชมละล่ำละลัก ทำเอาลุงหนูตะลึงอ้าปากค้าง